คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ทำงานจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว ทำงานถวายชีวิต แต่รายได้ปรับขึ้นนิดเดียว ทำงานแทบตายรายได้ก็ไม่ขึ้น อยากขึ้นตำแหน่งแต่ต้องรอปลายปากกาหัวหน้า ทำงานสายอาชีพเดิมไม่โต อาชีพ FA เหรอทำอะไรอะ
ขายประกันเหรอ
เราทำให้ลูกค้ามั่งคั่งและมั่นคงในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ประกันเป็นเพียงแค่เครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการวางแผนการเงิน ซึ่งถ้าเกิดว่าแผนการเงินใดไม่มีประกันแล้ว ก็จะถือว่าเป็นแผนการเงินที่ไม่สมบูรณ์ ก็เคยได้ยินอาชีพ FA นะ แต่ไม่รู้จะไปขายใคร ขายไม่เป็น แล้วก็ไม่มีความรู้ทางการเงินเลย ซึ่งบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจะมีระบบการเรียนการสอนที่ปูพื้นฐานให้เราทั้งหมดตั้งแต่0ถึง100 สอนให้เรารู้จักการแนะนำตัวกับลูกค้า การไปพบลูกค้า แล้วก็ปิดการขายกับลูกค้า ดังนั้นเราจะมีความมั่นใจในการไปหาลูกค้าอย่างแน่นอน ตอนนี้ฟุกไปหาลูกค้าคนแรกนะ คือแบบไป dead air ต่อหน้าเขาแบบประมาณ 3 รอบ เป็นอะไรที่แบบโคตรขายหน้าเลย ซึ่งฟลุกเรียนรู้โดยการติดตามหัวหน้าไปปิดการขายประมาณ 3-4 เคส ฟลุกได้เรียนรู้วิธีการพูด วิธีการโน้มน้าว และวิธีการปิดการขายจากหัวหน้า จึงจะสามารถปิดการขายด้วยตัวเองเป็น ซึ่งจะเห็นว่าเรามีระบบที่แข็งแกร่งรองรับทุกท่าน โดยทีมงานทั้งหมดที่สอนท่านคือทีมงาน MDRT ซึ่งในประเทศไทยมีแค่ 1% เท่านั้นที่สามารถทำได้ ก็จะมีฟลุกและก็หัวหน้าหรือว่าคุณแม่ฟลุกนะครับ เป็นคนที่คอยไกด์แล้วก็โค้ชให้คุณ หากคุณคิดว่าอาชีพ FA ใช่สำหรับคุณแล้ว ทักแชทเรามาที่ inbox นะครับ หรือว่า Line @WunLaWealth แล้วเจอกันครับ